เมื่อวันที่ 2 พฤษภาคมที่ผ่านมา พระครูสมุห์สนิทวงศ์ วุฒิวังโส ด็อกเตอร์ ผู้อำนวยการสำนักสื่อสารองค์กรวัดพระธรรมกาย และพระครูวิเทศธรรมคณาภรณ์ นุกูล ธีระวโร เจ้าอาวาสวัดภาวนาคยองจู ให้การต้อนรับปฏิสันถารคณะอนุศาสนาจารย์จากสาธารณรัฐเกาหลีใต้ ที่ได้มาศึกษาดูงาน แลกเปลี่ยนเรียนรู้ การสอนสมาธิ และกิจกรรมเผยแผ่พระพุทธศาสนาของวัดพระธรรมกาย โดยการนำของพันเอกฮามฮยอนชุน ผู้บัญชาการอนุศาสนาจารย์ สาธารณรัฐเกาหลีใต้ พร้อมคณะ โดยการประสานงานจากพันเอกดร.อัครินทร์ กำใจบุญ อดีตผู้อำนวยการกองอนุศาสนาจารย์ กรมยุทธศึกษาทหารบก โดยคณะอนุศาสนาจารย์จากประเทศเกาหลีใต้ ได้เข้าชมวีดิทัศน์ประวัติวัดพระธรรมกาย เป็นภาษาเกาหลี จากนั้นพระครูวิเทศธรรมคณาภรณ์ เจ้าอาวาสวัดภาวนาคยองจู ได้นำนั่งสมาธิเป็นภาษาเกาหลีใต้ ก่อนที่ทางคณะจะได้เดินทางไปเยี่ยมชม อุโบสถพระไตรปิฎกวัดพระธรรมกาย โดยได้กราบพระประธาน และสวดมนต์บูชาพระรัตนตรัย เป็นภาษาเกาหลีใต้อีกด้วย จากนั้นทางคณะได้เดินทางไปกราบพระมหาธรรมกายเจดีย์ พระมหาเจดีย์พระพุทธเจ้าล้านพระองค์ ซึ่งทำให้ทางคณะได้เข้าใจแนวคิดการสร้างพระมหาธรรมกายเจดีย์ ซึ่งประดิษฐานพระพุทธเจ้าล้านพระองค์ เพื่อให้คงอยู่เป็นสถานที่รวมใจชาวพุทธให้ได้สืบทอดไปได้อย่างน้อย 1,000 ปี และลานธรรมเพื่อเป็นสถานที่สอนสมาธิกลางแจ้ง ซึ่งรองรับคนมาร่วมนั่งสมาธิได้ครั้งละ 1 ล้านคน โดยทางคณะอนุศาสนาจารย์มีความประทับใจในแนวคิดและความตั้งใจของหลวงพ่อธรรมชโย ในการสอนสมาธิและเผยแผ่พระพุทธศาสนาไปทั่วโลก ทั้งนี้พันเอกฮามฮยอนชุน ผู้บัญชาการอนุศาสนาจารย์ สาธารณรัฐเกาหลีใต้ มีความสนใจมาเยี่ยมชมศึกษาดูงาน วัดที่เป็นศูนย์สมาธิ และตั้งใจมาที่วัดพระธรรมกายโดยตรง ซึ่งก่อนหน้านี้ท่านได้ศึกษาหาข้อมูล และทราบว่าทางวัดพระธรรมกายได้ลงนาม MOU กับมหาวิทยาลัยดงกุกด้วย และอีกประการหนึ่งที่ตั้งใจมา เพราะทราบข่าวว่าวัดพระธรรมกายเป็นวัดที่มีศูนย์สมาธิอยู่ทั่วโลก จึงได้ตัดสินใจมาดูงานด้วยตัวของท่านเองค่ะ
전 세계에 많은 명상센터들이 있고 또 그 나름대로의 좋은 장점들을 자랑하고 있기는 합니다만은 이곳 담마까야 명상센터가 가지고 있는 독특한 특징과 그리고 장점이 평소 무척 궁금했습니다. 그래서 직접 와서 담마까야 명상센터가 갖고 있는 교육 시스템이라든가 또 유지, 관리, 운영하는 방법을 알고 싶고 또 그걸 보고 난 뒤에 정말 많은 감동을 받고 놀라움을 금치 못했습니다. 두 번째 질문에 대한 답이 될 수도 있겠습니다만은 그저 단순히 건물이나 또는 명상센터의 규모가 커서 감동을 받았다기보다는 그것을 통해서 태국 불교인들, 더 나아가서 전 세계 불자들에게 큰 감동을 줄 수 있는 명상 교육 프로그램을 운영한다거나 또는 시스템을 잘 발전시켜 나가고 있다라는 점이 정말 많이 놀라웠습니다. 그저 단순히 태국 불교의 자랑뿐만 아니라 전 세계 불교인들의 큰 자랑거리가 될 것이라고 믿어 의심치 않습니다.